การนวดแก้อาการปวดข้อไหล่หรือไหล่ติด แนวที่นวด หนึ่ง แนวบ่า เริ่มจากแนวกล้ามเนื้อบ่าชิดร่องกระดูกหัวไหล่ถึงชิดกระดูกต้นคอ ท่านวด ผู้ถูกนวดนั่งขัดสมาธิ ผู้นวดนั่งคุกเข่าด้านหลังตรงกับบ่าข้างที่จะนวด การนวดแนวบ่าเราจะนวดทั้งหมดสามเที่ยว โดยเริ่มจากการนวดแนวบ่าเที่ยวขึ้น ผู้นวดใช้นิ้วหัวแม่มือวางคู่กัน กดเรียงนิ้วจากกล้ามเนื้อบ่าชิดร่องกระดูกหัวไหล่ นวดเรียงนิ้วขึ้นไปตามแนวกล้ามเนื้อบ่า จุดสุดท้ายอยู่ชิดกระดูกต้นคอ แต่ละจุดกดนานหนึ่งช่วงลมหายใจเข้าออกหรือประมาณห้าวินาที การนวดแนวบ่าเที่ยวลง ผู้นวดใช้นิ้วหัวแม่มือวางคู่กัน กดเรียงนิ้วจากจุดชิดกระดูกต้นคอ นวดเรียงนิ้วลงตามแนวกล้ามเนื้อบ่า จุดสุดท้ายอยู่ชิดร่องกระดูกหัวไหล่ การนวดแนวบ่าแต่ละครั้งให้นวดขึ้นลงขึ้นสามเที่ยว หรือจนกว่ากล้ามเนื้อบ่าจะคลายตัวลงแต่ไม่เกินห้าเที่ยว หากนวดเกินกว่านี้อาจทำให้กล้ามเนื้อบ่าอักเสบได้ การนวดแนวขอบสะบัก แนวขอบสะบักอยู่บริเวณขอบสะบักด้านใน ถ้านวดแนวขอบสะบัก ผู้ถูกนวดนั่งขัดสมาธิ ผู้นวดนั่งคุกเข่าทางด้านหลังของผู้ถูกนวด วิธีการนวดให้ผู้ถูกนวดไขว้แขนด้านขอบสะบักที่จะนวดไปด้านหน้า มือจับไหล่ฝั่งตรงข้ามไว้ ใช้นิ้วหัวแม่มือกดจุดขอบสะบัก โดยเริ่มจากด้านล่างขึ้นด้านบน แต่ละจุดกดนานหนึ่งช่วงลมหายใจเข้าออกประมาณห้าวินาที การนวดแนวแขนด้านหน้า แนวแขนด้านหน้ามีทั้งหมดสองแนว แนวที่หนึ่ง แนวนิ้วกลาง เริ่มจากเหนือกึ่งกลางข้อมือด้านหน้า ขึ้นไปจนถึงใต้พับศอก และจากเหนือพับศอกขึ้นไปจนถึงร่องกล้ามเนื้อสามเหลี่ยม แนวที่สอง แนวนิ้วก้อย เริ่มจากเหนือข้อมือทางด้านนิ้วก้อย ขึ้นไปจนถึงใต้พับศอกด้านใน และจากเหนือพับศอกด้านในขึ้นไปจนถึงจุดเหนือรักแร้ด้านหน้า ท่านวด ผู้ถูกนวดนอนหงาย กางแขนตั้งฉากกับลำตัว ผู้นวดนั่งคุกเข่าหันหน้าเข้าหาแขนข้างที่จะนวด วิธีการนวดแนวแขนด้านหน้าแนวที่หนึ่ง ใช้นิ้วหัวแม่มือวางซ้อนกัน กดจุดแนวแขนด้านหน้าแนวที่หนึ่ง แนวนิ้วกลาง ช่วงปลายแขนจากเหนือกึ่งกลางข้อมือขึ้นไปจนถึงใต้พับศอก และช่วงต้นแขนจากเหนือพับศอกขึ้นไปจนถึงร่องกล้ามเนื้อสามเหลี่ยม แต่ละจุดกดนานหนึ่งช่วงลมหายใจเข้าออกประมาณห้าวินาที การนวดแนวแขนด้านหน้าแนวที่สองช่วงปลายแขนให้ใช้นิ้วหัวแม่มือซ้อนกันกดจุดแนวแขนด้านหน้าแนวที่สองแนวนิ้วก้อยโดยเริ่มจากเหนือข้อมือทางด้านนิ้วก้อยขึ้นไปจนถึงใต้พับศอกด้านใน แต่ละจุดกดนานหนึ่งช่วงลมหายใจเข้าออกหรือประมาณห้าวินาที การนวดแนวแขนด้านหน้าแนวที่สองช่วงต้นแขนให้คว่ำมือผู้ถูกนวด ใช้นิ้วหัวแม่มือซ้อนกัน กดจุดแนวแขนด้านหน้าแนวที่สองแนวนิ้วก้อยจากเหนือพับศอกขึ้นไปจนถึงจุดเหนือรักแร้ด้านหน้าแต่ละจุดกดนานหนึ่งช่วงลมหายใจเข้าออกหรือประมาณห้าวินาที การกดจุดใต้รากขวัญ จุดใต้รากขวัญจะอยู่บริเวณใต้กระดูกไหปลาร้าวิธีการนวดใช้นิ้วหัวแม่มือกดจุดใต้รากขวัญ การนวดแนวแขนด้านหลัง แนวที่นวดมีสองแนวแนวที่หนึ่งแนวนิ้วกลาง เริ่มจากเหนือกึ่งกลางข้อมือด้านหลังไปจนถึงใต้พับศอกด้านนอกและจากเหนือพับศอกด้านนอกขึ้นไปจนถึงกล้ามเนื้อสามเหลี่ยมระดับเดียวกับรักแร้ แนวที่สองแนวนิ้วนาง เริ่มจากเหนือข้อมือทางด้านหลัง ขึ้นไปจนถึงใต้ปุ่มกระดูกข้อศอกและจากเหนือปุ่มกระดูกข้อศอกขึ้นไปจนถึงจุดเหนือรักแร้ด้านหลัง ท่านวดผู้ถูกนวดนอนหงายคว่ำฝ่ามือไว้ข้างลำตัวกางแขนออกงอเล็กน้อยผู้นวดนั่งคุกเข่าหันหน้าไปทางศีรษะของผู้ถูกนวด วิธีการนวดแนวแขนด้านหลังแนวที่หนึ่งแนวนิ้วกลางช่วงปลายแขน ใช้นิ้วหัวแม่มือซ้อนกันกดจุดแนวแขนด้านหลังแนวที่หนึ่งแนวนิ้วกลางช่วงปลายแขน โดยเริ่มจากเหนือกึ่งกลางข้อมือด้านหลัง ไปจนถึงใต้พับศอกด้านนอก และจากเหนือพับศอกด้านหลังขึ้นไปจนถึงกล้ามเนื้อสามเหลี่ยมระดับเดียวกับรักแร้แต่ละจุดกดนานหนึ่งช่วงลมหายใจเข้าออกประมาณห้าวินาที วิธีการนวดแนวแขนด้านหลังแนวที่สองแนวนิ้วนางช่วงปลายแขน ใช้นิ้วหัวแม่มือซ้อนกันกดแนวแขนด้านหลังแนวที่สองแนวนิ้วนางช่วงปลายแขน โดยเริ่มจากเหนือข้อมือทางด้านหลัง ขึ้นไปจนถึงใต้ปุ่มกระดูกข้อศอก แต่ละจุดกดนานหนึ่งช่วงลมหายใจเข้าออกประมาณห้าวินาที การนวดแนวแขนด้านหลังแนวที่สองแนวนิ้วนางช่วงต้นแขนให้ยกแขนผู้ถูกนวดขึ้นใช้นิ้วหัวแม่มือกดจุดแนวแขนด้านหลังแนวที่สอง ช่วงต้นแขน จากเหนือปุ่มกระดูกข้อศอกขึ้นไปจนถึงจุดเหนือรักแร้ด้านหลัง